นึ่งปลาดินน่ากินมากๆครับพี่น้อง พริกนี่แหละ ไข่สดๆใหม่ๆครับพี่น้อง มามากิน ปลาก็น่ากินมากๆเลยนะครับ สุดยอดความอร่อยครับวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมากิน นึ่งปลานิลนะครับ แล้วก็น้ำพริกนะครับน้ำพริก น่ากินมากๆนะแล้วก็ไข่นะครับแล้วก็ผักลวกผักนะครับ เชิญครับพี่น้องมากินด้วยกันครับ นึ่งปลานิลนะครับลวกผักนะครับน้ำพริกตอนร้อนเชิญครับมากินด้วยกัน ที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวนั่นเองครับเชิญครับมากินด้วยกัน
ครับเชิญครับ
ครับพี่น้องปองปายสุขูสุวรรณมากินน้ำกันครับ วันนี้กินนึ่งปลานิลนะครับแล้วก็ลวกผักนะครับแล้วก็น้ำพริก นะครับร้อนๆแล้วก็ไข่ต้มนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับเชิญครับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับมากินว่าแล้วก็บอเว้าหลายง่ายห่างพี่น้องมากินน้ำกัน แซ่บ จิ้มพริกก่อน อร่อยมากๆเลยครับ นึ่งปลาดินน่ากินมากๆครับพี่น้อง พริกนี่แหละ ไข่สดๆใหม่ๆครับพี่น้อง มามากิน อร่อยมากๆครับ กินกับข้าวเหนียวอีสานบ้านเฮาครับ แซ่บอีหลีครับพี่น้อง ลูกสาวทำให้กิน เป็นอาหารมื้อเย็นครับ มืดนะครับ ปลาก็น่ากินมากๆเลยนะครับ สุดยอดความอร่อยครับวันนี้ บำรุงไข่นะครับ อร่อยไข่ อร่อยมากๆเลยนะครับ วันนี้คงจะทานไม่ไหวนะครับ คำนี้คำสุดท้ายก็แล้วกันนะ ครับสำหรับคลิปนี้คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กินนึ่งปลานิลนะครับ ลวกผักแล้วก็ไข่ เยอะมากๆเลยครับลูกสาวทำมากิน ยังไงก็อย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
รำทำเพลงเด่นเก่งวิชาการแนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทยโปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม